อันนี้พวกคุณอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะ คุณต้องทำใจเพราะหมวดหมู่แรกของเราคือ อาบอบนวดในไทย
เฮ้ย
จริงเหรอ ก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะเฮีย
พวกเราแค่เที่ยวแต่ฝั่งนู้นอะทำงาน
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ โปไซดอน
ไม่มี
มหาวิบัติเรือยักษ์ อันนี้เป็นภาพยนตร์ยังไม่ใช่ The Lord of the Ring
เป็นเล้าด้วยเหอะ
อุ้ยรู้
เจ้าพระยา
เฮ้ยเจ้าพระยา
อภัยภูเบศร
สมุนไพร
มอนติคาโล
มอนติคาโล
ไม่ใช่
มอนติคาโลมอนติคาโลไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเล้า
อยู่อยู่ตรงอสมท
เดี๋ยวนี้มีรับแล้ว
เออใช่ก่อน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 อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงเอ่อเพชรบุรีตัดใหม่
ใช่ ใช่มีมอนติคาโล
กรรมการว่าไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ อันนี้มอนติคาโลถือว่าเป็นเล้าผิดครับออกมา
ไอ้ไม่น่าโดนเรื่องนี้ที่เราไปที่ไหนที่ไหนที่เราไปกันอะ
ที่ไปอะ
ที่พี่ไปอะ
ด่วน
เรียกอ๋อทางเท้า
พัฒนาการยังไปอยู่ป่ะ
อันนั้นไป
กินเย็นตาโฟร้านเขาอะนะ
อร่อยหมูหมูหมูแก้วก็อร่อย
อร่อย
อันนี้เล่นไม่ดูไม่กลัวเมียดูเลย
แต่ก่อนแต่ก่อน
แต่ก่อน
แต่ก่อนนะฮะ
เมื่อวานเองเมื่อวานเอง
แต่ก่อนเมื่อวานเองไอ้พวกนี้สองคนเล่นกันน่ารักจริงๆหมวดต่อไปเปลี่ยนหมวดผีไทย มีผีอะไรบ้างเอาให้ถูกนะเพราะฝั่งคุณเริ่มเสียเปรียบแล้วนะผีไทยพร้อมแล้วเริ่มพนัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาลองก้าวเฉยๆ
ทะเล
ผีทะเล
ผ้าห่ม
ผีผ้าห่ม
ขนุน
ไป
ผี
ไป
ผี
เฮ้ย
ไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ไม่รอดสักคน
ดึงหอยหน่อยดึงหอยหน่อย
ต่อไปผีถ้วยแก้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเป็นเป็นเล่นเป็นเล่น
เป็นเล่น
เป็นเล่นผีถ้วยแก้ว
ฟ้าทลายโจร
คอเจ็บคอ
อันนี้แหละ
ผีพายสับปะรดเอ
ไต้หวันเหรอไต้หวัน
ผีห่า
ผีหาผีหาผีหาซาตาน
ผีห่าคือผีที่ตายจากโรคระบาดถูกต้อง
เรียบร้อย
คุณมีสิทธิ์ไล่ฝั่งนี้ออกไปกันหนึ่งคนครับคุณจะไล่ใคร
เอาใครลูกเลือกเลย
เอาที่
ต้นหอมจ้ะ